สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู รถเกี่ยวครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ รถแมคโครพูดผิด ฮิตาชิ EX เอ้ยไม่ใช่ ZX 120-1 จมครับ มาทำการกู้รถเกี่ยวคูโบต้าครับ กู้รถเกี่ยวได้แล้ว รถเกี่ยวก็ไปแล้วครับ ไปเกี่ยวต่อไปแล้ว เหลือแต่แมคโครทีนี้เอาตัวไม่รอด เดี๋ยวมาดูกองเชียร์ครับ ว่าเยอะแค่ไหนครับ นี่ ท่านผู้ชมเยอะมากเลยดู โอ้
เกี่ยวนะรถเกี่ยวจมเมื่อเดินคัดไง
โอ้ยท่านผู้ชมครับ เลิกเรียนมาก็มาเลยครับ นี่ ชุดนักเรียนก็ยังไม่เปลี่ยนไหมนี่ เลยนะ
ขาดเวลาสิ
คันนั้นมาร์คที120ครับ เข้ามารอบหนึ่งแล้ว เอาต้นมะพร้าวประมาณ6ต้นมั้ง เดินรองมาถึงนี่แล้ว แล้วก็ยืนไม่ได้ครับ เลยต้องถอยกลับไปคืน เพราะว่า กลัวตัวเองเอาตัวไม่รอดครับ เจ้าของขับเองไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็รอนะครับรอ รถกำลังวินอยู่ครับตอนนี้ นู่น รถวินอยู่ฝั่งนู้นคันหนึ่ง ตรงนี้คันหนึ่งครับ ใช้รถวิน2คัน ก็รอดูครับว่ามันจะวินดึงขึ้นไหมตรงนี้ เพราะว่า แมคโครนี่เข้ามาตรงนี้ไม่ได้เลย จริงๆต้องเข้ามาตรงนี้แล้วก็ขุดดินข้างหน้านี้ออก เปิดหน้านี้ออก เปิดหน้านี้ออกแล้วก็ ใช้สลิงรถวินวินออกไปครับ แต่ทีนี้ มันเข้ามาไม่ได้ รถวินเขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองวินดูก่อน จะลองดึงดูก่อนครับ ใช้รถ2คัน นู่นนู่น ยืนอยู่อย่างไกลเลยนู่นนะ ยืนอยู่ข้าง นู่นนะ ยืนอยู่ทางนู่นเลยอะ กลางทุ่งนาเลย แบบนี้ใครจ่ายวะ แบบนี้ใครจ่าย ฮะ
ไม่รู้เลย
เนาะ
เยอะเลย
<laughs> เยอะแล้ว
คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง
นั่นแล้ว
สี่คัน
ตาย
ได้สระลูกหนึ่งตรงนี้ เป็นนาโลกด้วย
เนาะ
อันนี้รุ่น50 150เอ้ย105นั่นนี่
120
ไม่
อ๋อรถเกี่ยว
เกี่ยวอ่ะ
รถเกี่ยวดึงรถเกี่ยวออกแล้ว
รุ่นไอคิด
ใช่ไหม ตัวเอง จะเดินกลับจม
ก็เพิ่งเดินมาแล้วก็
หรือว่ารถเกี่ยวมันขึ้นเอง
รถเกี่ยววิน
อ๋อรถเกี่ยววินเอาวินมาดึงใช่ไหม
มาดึง
อ๋อเนี่ยเห็นไหม
แล้วทีนี้รถวินจะกลับแล้ว
อืม
นู่นไปถึงนู่นแล้วเขาก็เลยว่า คนเนี้ยเขาบอกว่าได้วินได้ ไม่ต้องเอาไมโคร
อ๋อ
จะเอารถวินสองคันใช่ไหมน่ะมา
แสดงว่า โอ้โหงานนี้เจ้าของแมคโครนี่ก็ต้องจ่ายรถวินด้วยนี่
ใช่
ต้องจ่ายด้วย
ต้องจ่ายแล้วทำไง
เนี่ยมาเอาเงินพัน ดันเสียเงินเยอะเลยนี่ ทำไงได้เนาะ
แกไม่ได้จิ้มนะ
ใช่ไหม
เออแกเดินมาเลย
เดินมาเลย โอ
แกไม่ได้จิ้มดู
้ ตายตาย
ไอ้คนขับแมคโครอ่ะไปทำรถเกี่ยวอยู่ที่รัตนะ
อืม อืม
เออแล้วแกเอามาเออถ้าแกเอามาเองแล้วถ้าแกก็
อ๋อแกขับเอง อ๋อเท่าแกขับเอง
นั่นแหละถ้าแกเสื้อเขียว
โอ้ดีแล้วถ้าลูกน้องขับนี่ตายเลย แบบนี้นี่ นี่เท่าแกขับเองก็ไม่เป็นไรครับโทษใครไม่ได้ โทษเจ้าของรถเอง
แกไม่ได้จิ้มมั้ง
อืม
ดูท่าทางมาแล้ว
อืม
ตรงนี้มันเป็นรอยรถไถจมด้วย
อืม แล้วอันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ผมมา
ฮะ
ถ่ายคลิปมันคุณเลยครับ
อ๋อมาถ่ายคลิป ผมนึกว่ามากู้ภัย ฮะ <laughs> โอ
เมื่อเช้าว่าจะโทรหาน้องนุ่นแล้วว่าจะไปนู่นแล้ว
้ ไปไหน
ไปหาน้องพรได้เกี่ยวไหม
บอ ไม่ได้เกี่ยวเช็ครถทั้งวันเลย
วันนี้ไม่ได้เกี่ยว
เช็ครถ รอลงไอ้150 ไร่
แล้วกลับมาบ้านกวดตอนไหน
นู่นแล้วก็จะสิ้นเดือนนั่นแหละ
สิ้นเดือนนี้ไหม
อืม
ไปเกี่ยวให้ด้วยได้ 40ไร่
สิ้นเดือนนี้แหละ กี่ไร่
40
40 ไร่ ได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้
งานแต่งนี่มีความสุขจริงเลยเว้ย
ติดเครื่องไม่ได้เอาลองนึกภาพดูตอนมันวินเอามันจะไปไหมเอา เนี่ย
ติดเครื่องได้แต่เดินไม่ได้
ฮะ นั่นแหละ ถ้ามันวินมันจะไปไหมเอา มันจะไปไหม
โอ้โหก็ต้อง
ไม่สลิงขาดก็มันต้องมุดไปข้างล่างอยู่แล้วนี่มุดไหม
มุด ถ้าไม่เอา
เนาะ
ต้นมะพร้าวมา
นั่นแหละ ยังไงก็ต้องมุดนี่สไตล์นี่นี่
ไร
มุดลงไปข้างล่าง
เรียกช่างเอียวอีกแล้ว โอ้คนยืนเยอะแยะเรียกแต่ช่างเอียวแม่
อืม
ช่วยสูบน้ำก็พอแรงแล้ว
รถเก๋ง รถเก๋งทั้งไหนล่ะ
เอ้ยตีเจ้าของรถเก๋ง เขาเอิ้นเจ้าของรถเก๋งมึงอ่ะ
พูนพูน
เออรถเก๋งคันสีดำ
ดูคนเยอะเลย
บอกตัวมันซื้อตัวมันซื้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
รถเก๋งสีดำอ่ะ
รถเก๋งสีดำเองอ่ะ เอาหมอนี่แหม่ คันไหนครับ รถเก๋งของใครสีดำครับรถเก๋ง ยกมือหน่อยครับ
เอา
เว้ย
จะถอยออกไปเอาแมคโครมาช่วยกัน
อ๋อไปเอาแมคโครมาอีกคันนึง
รถเก๋ง
มีไหมรถเก๋งด้านหลัง
เว้ย
เดียวนั่นแหละ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเอารถวินไปลากออกเด้อ
ถ้าไม่มีก็โอเคแล้วไป รถเก๋งด้านหลังที่จอดนะ
ท่านผู้ชมเยอะมากเลย
ครับครับขอบคุณมากครับ
นั่นบอกแกเดินไปไม่ใช่บอก
นั่นแหละวะ
โอ้ยลูกรูปหล่อเนาะไม่เป็นไรหรอก มันถอยไม่ได้มันจอดชิดกันแล้วมันถอยไม่ได้ขยับหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
ดีแล้วเรามาจอดฝั่งนี้ สบายแล้ว ฝั่งนี้มันออกได้หลายทาง
เดี๋ยวพาไปดู แบบไกลๆครับว่าน้ำเข้าในเครื่องไหม โอ้โห เดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้น อู้น่วมขนาดคนเดินยังจะจมเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
ก่อนไปเอาเรือเมี่ยวต้องไปเลย ลบกล้องเขา ทั้งรถเกียวทั้งรถเกียวทั้งทะเล ซักขี้ดินอยู่ที่ว่ามันบกผม ซักขี้ดินรอที่ฟ้าด้วย
อู้ดูน้ำไหม ดูดอย่างดีเลยนะนี่ดินนี่เนาะ
ผมไปเก็บงานกับดินเจอดิน
มันน้ำไม่เป็นดิน
เอ้ย เรื่องไหม
จนยืนได้อะ สุดโบราณแล้วปะ
ZX-1ครับคันนี้ครับ สภาพยังดีอยู่เลย
ครับ โอ้แจ๋ววันพุธ
เกาะสลิงอยู่ตรงนี้ดิ เจอยัง
อ๋อ ครับ
อืม
มันนาใส่กระสาเลยสิบไปวิ่งหลดละ
เอามาล้มสิหนูเลยสิหนูมานั่งใส่ ข้าวขอนนี่แล้วไปเลย ข้าวขอนเลย
มึงไปเห็นงานได้เขา
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
นี่ ลงมาแล้ว
อึ๊บ โอ้ สวัสดีครับเสียตี
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดี FC เสียตีนด้วยนะครับสวัสดีครับ
เสียตีนี่ ไปทุกที่เลย
ไปทุกที่ครับ
ที่มีรถจม
ที่มีความมัน
โอ้ ไม่พลาดช็อตเด็ด
<laughs> ถ้าเกิดไม่มันผมไม่มานะนี่
มาถึงก่อนเขาเลย ใช่ไหม
ใช่ ต้องมันแน่นอน
<laughs> ไกลไหมบ้านเสียตีมานี่
100 โลพอดีไม่ขาดไม่เกิน
100 โลเลยนะ
ครับ
โอ้ ผมดีนะที่ผมมาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านจรวยไม่ไกลเท่าไหร่ เจอป่ะล่ะ โอ้ ได้ฟังนั่งดีเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามาตามต่อ
โอ้ มีเพลงฟังด้วยไหม สบายครับ
ช่วงนี้ร้องคาราโอเกะแล้ว
<laughs> รถวินกำลัง เตรียมสลิงอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวรอชมตอนวินครับ อู้แต่ตอนวินนี่เสียวด้วยนี่ เสียวสลิงเนาะ ต้องหลบห่างๆหน่อย
เนี่ย ตอนดึงเนี่ยต้นไม้เกือบล้มนะ
ฮะ
ตอนดึงรถคูโบต้า
ใช่ไหม
ใช่
ต้นนี้นะ
บอก FC ไปติดตาม ดูคลิปผมตอนดึงรถเกี่ยวคูโบต้าโยงมาจากนู่น
บ่
โยงไปนู่น
อ๋อโยงกับต้นนี้เหรอ
ใช่ต้นไม้เกือบล้ม
โอ
ผม้มาทันอยู่ผมได้ช็อตอยู่ นะถ้าอยากดูช็อต
ต้องไปดู
ดึงคูโบต้า
ตอนดึงคูโบต้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูช่องเสียตีเด้อเข้าไปดูช่องเสียตีครับ
ดุเดือดมาก
ดุเดือดมาก
รถคูโบต้ากำลังจะขึ้นอันนี้ก็จะล้ม
ถ้าล้มไปมันไม่ทับนี่บ่
<laughs> ทับเดี๋ยวถ้าล้มแต่มันโอ้เดนมาแล้ว โอ้สุดยอด
โอ้อันตรายใช่ปะ เอา เดี๋ยวรอชมกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน